9 เหตุผลว่าทำไมเราต้องรักและเคารพตนเอง รากฐานของชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและแรงกดดันจากสังคม การรักและเคารพตนเองอาจดูเหมือนเป็นเรื่องรองลงมา แต่แท้จริงแล้วมันคือหัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ เราจะมาสำรวจกันว่าทำไมการรักและเคารพตนเองจึงสำคัญนัก และมันส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้าง 1. รากฐานของความมั่นใจ การรักและเคารพตนเองเป็นรากฐานของความมั่นใจที่แท้จริง เมื่อเรายอมรับและชื่นชมในตัวเอง เราจะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่สาธารณะ การสมัครงานในตำแหน่งที่ใฝ่ฝัน หรือการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ความมั่นใจที่มาจากการรักตนเอง จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า แม้ในยามที่เผชิญกับอุปสรรค 2. การตัดสินใจที่ดีขึ้น เมื่อเรารักและเคารพตนเอง เราจะมีความชัดเจนมากขึ้นในการตัดสินใจ เราจะไม่ยอมให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่มีค่าหรือไม่ปลอดภัย การรู้จักคุณค่าของตนเองจะช่วยให้เราเลือก ความสัมพันธ์ อาชีพ และวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของเรา 3. ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การรักตนเองไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว แต่กลับเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจะสามารถให้ความรักและความเข้าใจแก่ผู้อื่นได้มากขึ้น เราจะไม่พึ่งพาผู้อื่นเพื่อความสุขของเรา แต่จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและมีความหมาย 4. การจัดการกับความล้มเหลวได้ดีขึ้น ชีวิตเต็มไปด้วยขึ้นและลง การรักและเคารพตนเองช่วยให้เราจัดการกับความล้มเหลวได้ดีขึ้น เราจะไม่มองว่าความผิดพลาดคือการตัดสินคุณค่าของตัวเอง แต่จะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การฟื้นตัวจากความผิดพลาดจะเร็วขึ้น และเราจะกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น 5. สุขภาพจิตที่ดีขึ้น การรักตนเองเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญต่อปัญหาสุขภาพจิต เช่นภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีต่อตนเอง เราจะสามารถจัดการกับความเครียด และความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น เราจะมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น และสามารถฟื้นตัวจากสถานการณ์ยากลำบากได้เร็วขึ้น 6. การบรรลุเป้าหมาย คนที่รักและเคารพตนเอง มักจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย และมีความมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมายนั้น เพราะพวกเขาเชื่อในความสามารถของตนเอง การรักตนเองทำให้เรากล้าที่จะฝันใหญ่ และทำงานหนักเพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริง 7. การดูแลตนเองที่ดีขึ้น เมื่อเรารักและเคารพตนเอง เราจะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจของเรามากขึ้น เราจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และให้เวลากับการพักผ่อน และกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข การดูแลตนเองนี้จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมของเรา 8. การเป็นแบบอย่างที่ดี การรักและเคารพตนเอง ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อตัวเราเอง แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กและเยาวชน การแสดงให้เห็นว่าเราให้คุณค่ากับตนเองจะสอนให้คนอื่นเห็นความสำคัญของการรักตนเองด้วย 9. ความสุขที่แท้จริง ท้ายที่สุด การรักและเคารพตนเองนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง เมื่อเรายอมรับตัวเองอย่างที่เป็น เราจะไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกเพื่อให้รู้สึกมีคุณค่า เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน และเราสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งพาสถานการณ์ภายนอก การเริ่มต้นรักและเคารพตนเองอาจเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา โดยเฉพาะสำหรับคนที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่สนับสนุน แต่มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่เราสามารถทำได้ เริ่มจากการตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง ยอมรับทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนและปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตนเอง เราจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เราจะมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่เราต้องการ และมีความสุขที่แท้จริงจากภายใน นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองและโลกใบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชีวิตดีๆ มีได้ทุกวันด้วยนะครับ